แม่หน่อยพี่แอริน
แม่หน่อยค่ะ
อัปเดตชีวิตคุณแม่เหรอคะตอนนี้ก็เหมือนเข้าที่เข้าทางน้องคินก็10
ค่ะ
เดือนแล้วค่ะก็เริ่มแบบกลับมาใช้ชีวิต
อืม
แบบตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็เริ่มพาลูกออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว เพราะตอนแรกก็จะแบบนอยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นเริ่มลงตัวค่ะ happy มาก
อืม เป็นไงบ้างคะพัฒนาการของน้องดีขึ้นขนาดไหนคะพี่แอริน
ๆดีค่ะ ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่มาก แล้วก็เมื่อวานพาไปเล่นLittle Gym ก็คือคนอื่นเขา โตกว่าแต่ลูกเราตัวใหญ่กว่า
เออ กินดีอยู่ดี
<laughs> ก็ happy กินดีอยู่ดีค่ะ แต่พ่อเขาตัวใหญ่ค่ะ
ตอนนี้พ่อกับแม่ใครติดน้องมากกว่ากันหรือว่าน้องชอบแบบ
ติดทั้งคู่เลยค่ะ นี่ก็ทุกวันตอนเช้าพ่อจะเป็นคนตื่นก่อนนะ ตื่นก่อนแม่อีก ขึ้นไปหาลูกก่อนเพราะเดี๋ยวเขาต้องไปทำงานเนี่ยค่ะเราก็ยังมีเวลาอยู่กับเขาทั้งวัน ก็ติดทั้งคู่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายติดหมดค่ะ
พี่แอรินค่ะย้อนกลับไปที่บอกว่านอยไม่กล้าเอาน้องเผชิญออกโลกกว้างอันนี้นอยยังไง
คือแอลว่ามันคืออาการของแม่มือใหม่ คือเราจะพะวงทุกอย่าง
อืม
พะวงอุบัติเหตุ พะวงเชื้อโรค พะวง ไปหมดเลยอ่ะ คือนอยไปทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอสักพักพอเห็นพ่อแม่คนอื่นอ่ะ เขาก็ทำได้นี่
เออ
เราจะคิดมากไปทำไม ยังไงเราก็ต้องใช้ชีวิตที่มันมีความสุข เราอย่าไปคิดมากเลย ลูกเรามีความสุข ลูกทุกวันนี้นอนหลับกินอิ่ม สุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันถึงขั้นไหนอ่ะมัน
ตอนนอยเรา
ค่ะ
ถึงขั้นห้ามใครมาโดนลูกเราไหมหรือว่า
คือมีช่วงหนึ่งก็แบบไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ แต่เรามันก็ยากที่เพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องไปเจอคนเรามีเพื่อนมาเยี่ยมมีญาติญาติมาหา
มาแตะ อ่าอ่า
เราจะแบบห้ามจับน้องนะคะห้ามมาแตะน้องนะคะ มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่รู้สึกว่าเอาไม่เป็นไรก็ ไม่เป็นไรคลานก็คลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจับก็จับเดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดค่อยพาน้องไปล้างมืออะไรอย่างเงี้ยแอว่าพอเขาก็ต้องมีภูมิบ้างอะแอว่าเขาก็ต้องเจออะไรแบบนี้บ้างไม่งั้นเขาก็จะเป็นเด็กป่วยอะแอว่า
อืม อ่า จริงๆมีคนมาบอกเราหรือว่าเราสังเกตตัวเองว่าเราแบบ
เป็นแบบนี้
คือเรารู้ตัว คือแอร์เป็นคนนอยอยู่แล้ว นอยบ้านอยบอแบบตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วพอมันเป็นลูกเรา มันก็เลยยิ่งแบบทวีคูณไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ พยายามพยายามพยายามปล่อยวาง พยายามแบบสูดหายใจแบบโอ้ it's okay นะ you อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องปล่อยเขาไป
แล้วมันทำได้ไหมพอบอกตัวเองว่าเราต้องโอเค
ก็ได้บ้าง <laughs> ไม่ได้บ้างอะตามแล้วแต่
เออเออ
situation ต่างๆค่ะ
เออ รังสีนี้มันแผ่ถึงสามีเรามาหมายถึงเขาได้รับไหมว่าเออทำไมภรรยาเราดูแบบอืม
ก็นิดนึงแต่เบนเขาก็เป็นคนนิ่งๆเขาก็จะแบบเอออยากอยู่อยากทำอะไรก็
รับมือได้ เออ
ทำโอเคเอออยู่แหละนอยเออไม่ต้องนอยแล้วนะเออปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีแบบไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยดีขึ้น
เราไม่น้อยถึงขั้นแบบต้องปรึกษาคุณหมอไหมคะ
<laughs> โอ้ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะ
เหมือนเราก็ฮิวด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะใช่
แล้วจริงๆลูกเราจริงๆเขาเป็นเข้าสังคมเหมือนเรามาเหมือนเมื่อก่อนที่เราชอบ hang out เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหเพื่อนเยอะมากค่ะลูกฉันเพื่อนเยอะมากค่ะ
ก็คือได้แม่มาเหรอ
ได้แม่ก็แบบเพราะว่าด้วยความที่ลูกอ่ะเกิดปีมังกรแล้วปีนั้นนะเพื่อนๆท้องเยอะมาก
ได้แม่ อ๋อมีแก๊งมีแก๊ง
เราก็จะไปเจอเพื่อนเราก็จะพาลูกไปเจอคนนู้นคนนี้ไปเล่น playdate กันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อนน่าจะเยอะเอ้ยเพื่อนลูกน่าจะเยอะกว่าเพื่อนแม่
อ่ะซึ่งจริงๆตอนนั้นพอลูกเพื่อนลูกเยอะเรามองลูกยังไงบ้างแบบอุ๊ยเหมือนเราเลยไหมหรือว่า
ไม่แหมแล้วก็เป็นแม่เนี่ยแหละพามันไปนึกออกปะ คือมันไม่ใช่ว่าลูกโทรนัดเพื่อนเองนึกออกแต่ก็
เออเออเออ
ไม่ ก็ดีละค่ะอยากให้เขามีสังคมให้เขาเจอเพื่อนเยอะ
ไม่หมายถึงว่าดูแล้วเหมือนเราไหมว่าเนี่ย
อ๋อหน้าตาเหมือนแม่เลยหน้าตาดีมาก
เออ แล้วการ friendly
หล่อมากค่ะพูดเลย
เออแม่เขาสวยไงแม่เขาสวยแม่มาเยอะเออจริงๆพอไปแล้วพอเขาเล่นกับเพื่อนมากๆเหมือนเรามาที่แบบว่าเราแบบ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ ไม่ คินนิ่งมากชิล แบบเป็นคนเป็นเด็กเลี้ยงง่ายของเราเนี่ยแต่แบบแป๊ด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 ไปนู่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือน
อ่า อันนี้คือได้พ่อมา
น่าจะได้พ่อมาค่ะดีแล้วค่ะดี
แต่หน้าคือได้แม่มา
มาหน้าแม่แน่นอนค่ะ
อะไรที่เหมือนแม่ที่สุด
ตาค่ะตาโต
อ่า
ตาโตหน้าตาดีเหมือนแม่
แม่หมดเลยแม่หมดเลย
พูดไปเรื่อย
ชมทุกวันไหมชมลูกเราทุกวันไหมหรือว่าไม่กล้าชมกลัวลูก
ค่ะ ชมมากเพราะว่าเราหลงเราคิดว่าเขาน่ารักแล้วอย่างเช่นตอน3 เดือนตอนที่เขายังเหมือนลูกนกเงี้ยเหี่ยวๆอ่ะเราก็ว่าเขาน่ารักแล้วอ่ะแล้วเฉยๆ4 เดือน5 เดือนออกมาเขาเริ่มฟูขึ้นเขาเริ่มแบบ
อิ่มอิ่มอิ่มเออ
อิ่มอุ้ยน่ารักน่ารักขึ้นอีกแล้วตอนนี้10 เดือนแบบตายแล้วไม่ไหวแล้วอะทำไงดีแล้วแบบกลัวว่าแบบอุ้ยฉันมีลูกคนต่อไปแล้วเขาไม่น่ารักเหมือนคนนี้ทำไงอะ
เออ เออ อุ้ย ไม่ มันถึงขั้นจินตนาการเพราะเราเป็นคนชอบจินตนาการไง
ใช่เราเป็นคนคิดเยอะเป็นคิด
แต่ว่าแม่สวยไงฮะ
อ่า
ใช่ไหมคน
คนต่อไปก็ต้องสวยตามแม่
ต้องสวย
มันกังวลไหมเพราะว่ายีนสมมติถ้ามองในแง่ของที่อยากยีนมันอาจจะไปเด่นที่คนโตแล้วเราทำให้เราหน่อย
ไม่เป็นไร ก็คิดมากเป็นผีบ้าแบบนี้แต่รักทุกคนค่ะรักลูกทุกคน
เออมีการคุยกับสามีมาถ้ามีคนที่สองแล้วมันจะเกิดปัญหาตรงที่เราหน่อยตรงนี้ไปก่อน
พูดค่ะพูดตลอดก็ร้องตลอดว่าลูกสาวจะออกมาหน้าเหมือนเธอแน่นอนเหมือนเธอผมยาวแน่นอนเลยอะ <laughs> แน่นอนเหมือนอาเขามันเป็นมีลูกน้องสาวอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นใส่ผมยาวอย่างเงี้ยก็ขำกันตลอดก็เออเป็นอย่างนั้นก็โอเคไม่เป็นไรเราเกาหลีไม่ไกลลูก
เออเออเออ เออเออ เออ
อันนี้คือวางอนาคตไว้แล้วเรียบร้อย
โอ้ ขำๆใช่ค่ะพูดขำๆมีค่ะมีค่ะ
เอาแสดงว่าวางแผนไว้แล้วจะมีลูกสาวต่อเลย อันนี้คือเป็น ธรรมชาติหรือว่าเป็น
อ๋อจริงๆมีตัวอ่อนเก็บไว้แล้วค่ะใช
อ๋อวางแผ่นไว้แล้ว
ใช่วางแผนไว้แล้ว
เริ่มตอนไหนคะพี่แอริน
น่าจะปีหน้าค่ะใช่
ปีหน้ามาแน่
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูหมอดูอีกทีว่าเขาให้วันไหน
อ้าวก็คือเราก็ถือค่อนข้างถือเคสเหมือนกันใช่ไหมคะ
เคล็ดทุกอย่างเลยค่ะ
จริงๆมองยังไงบ้างถ้าลูกสาวต้องเกิดปีหน้าเพราะอะไร
ค่ะ อ๋อเปล่าค่ะรู้สึกว่าพร้อมแล้วคือได้พักปีหนึ่งนี่คินจะครบ1 ขวบอะไรเงี้ยค่ะก็ พักให้กลับมาแบบฟิตหุ่นให้มีชีวิตของตัวเองพักอะพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งแล้วก็อ่ะพอหายปุ๊บเดี๋ยวพร้อมละตอนนี้ก็จริงๆก็ใกล้พร้อมแล้วค่ะเพิ่งเริ่มหายเหนื่อยแต่ก็ฟิตไงตอนนี้ฟิตพูดได้แล้วพอจะท้องจริงๆมันก็
เออ เออเออเออ
ต้องเตรียมใจเยอะ
แสดงว่าเราก็คาดหวังถ้ามีลูกสาวปุ๊บอาจจะนิสัยเหมือนเรา
หวังว่าจะไม่นิสัยแบบเราค่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็เป็นคนดีแบบเราแต่ก็แบบว่าไม่อยากให้ใจร้อนหรือเป็นอะไรแบบนี้อยากได้ในสิ่งดีๆจากเราไปประมาณนั้น
เอออย่างตอนนี้มาใช้ชีวิตก่อนที่จะมีลูกที่สองเป็นไงบ้างกับ
<laughs> ค่ะ
ชีวิตคุณแม่ที่แบบเจอ
สนุกค่ะ enjoy พาลูกตอนนี้ก็เริ่มหากิจกรรมให้เขาทำเดี๋ยวพาไปเรียนนู่นไปพาไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากที่จะให้เขามีกิจกรรมทำเยอะๆเพราะเขาจะใกล้จะเริ่มเดินและอยากให้อยู่ที่บ้านก็กลัวเขาเบื่อ
อืม
ก็จะแบ่งเวลาให้ลูกซะส่วนมากค่ะ
เริ่มวางแผนอนาคตไหมคะว่าแบบต้องโรงเรียนหรือว่าอะไรยังไงให้เขาแบบไหน
ก็อันก็จริงๆเรื่องเรียนก็คือมีดูโรงเรียนไว้ให้แล้วค่ะแต่เดี๋ยวเข้าได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะแต่ถ้าเขาอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
จริงๆคือเราวางแผนไว้มีสองคนหรือจะเท่าคุณลิเดีย
โอ้ไม่เอาค่ะ เอาสองคนพอค่ะ
ทำไมอ่ะเห็นคุณลิเดียแล้วแบบ
หนึ่ง ไม่
<laughs> ดูเบรกคุณพูดอย่างนี้ได้เหรอ
ไม่ ไม่เป็นไรบอกเพื่อนทุกวันเออชีเก่งมากชีมีสามคนแต่ฉันไม่อยากเก่งเหมือนเธอ
เออเออเออ
<laughs> สองคนพอแล้วค่ะใช่ค่ะ
เออ
สองคนมันกำลังแบบไปเที่ยวกำลังพอดีพ่อดูคนนึงแม่ดูคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ยังพอหาตังค์เก็บเลี้ยงลูกได้เลยสามคนอาจจะแบบ
เออ
จน
จริงๆคุณคิงเขาเข้าใจไลฟ์สไตล์แม่มาเพราะว่าแม่เป็นคน alert ตลอดเวลาแต่เขาเป็นคนนิ่งเหมือนพ่ออย่างเงี้ยเขาเข้าใจมา
ค่ะ ค่ะ เขาก็อาจจะงงๆนิดนึงแต่เราก็เล่นตลกให้ลูกดูทุกวันค่ะพยายามเอาความอารมณ์ดีของเราให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออ
มก็วางแผนไว้ปีหน้าเลย
ค่ะปีหน้าค่ะปีหน้า
เออเขาถามเรื่องคุณพลอยนิดนึงได้ไหมคะ
ใครคะ
คุณพลอยคุณพลอย
พี่พลอย
เออเป็นไงบ้างครับเพื่อนเรา
ดีค่ะดีค่ะ
ดีตรงที่ว่า
ดีดีดีชีก็ happy แต่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
ดี เอาเป็นไปตามข่าวเลยไหม
ตอนข่าวคือยังไงคะ
มีความสุขเหมือนเดิมแล้ว
มีความสุขค่ะชีมีความสุขค่ะ
เออเราดีใจไหมกับว่าเวอร์ชัน
ดีใจดีใจก็รักพี่รักพี่พลอยอยากให้พี่พลอยมีความสุขอยากคือชอบเห็นเวลาชีปล่อยมุกตลกอกฮาดู
เออ อ่าอ่า
fresh ดูสดใสเรารักพี่พลอยแบบนี้ค่ะ
เออแต่เขาก็รับรู้กับสิ่งที่คนส่งความรักมาให้เขา
เขารู้ค่ะทุกคนทุกคนรักและเป็นห่วงชีเยอะมากเขารู้อยู่แล้วค่ะ
อืม อืมโอเค
ค่ะ
ส่วนตัวพี่แอรินได้มีการพูดคุยกับเขาไหมคะ
ค่ะ เออ
พูดคุยค่ะมีได้คุยได้เจอบ้าง
ก็ให้กำลังใจไป
ให้กำลังใจตลอดมีน้องสาวอยู่ตลอดเวลาทุกคนทุกคน
เรียกว่าเราก็สาย support พี่เต็มที่
อยู่แล้วอยากให้พี่มีความสุขอย่างเดียวเลยอยากให้ healthy และมีความสุขเท่านั้นก็พอ
อืมอยากให้พี่เขามีลูกเหมือนเราไหม
ก็อยาก
เขาจะได้เป็นแก๊งด้วยกันนะสามคน
ก็อยากแต่อันนี้แล้วแต่ความสุขของเขาชีวิตใครชีวิตมันค่ะ
อ่ะเขาเป็นยังไงบ้างพอเราแบบว่ามันต้องมีวันรวมหลานรวม
ค่ะ
เขา
เขาเป็นป้าที่ดีมากเขา enjoy กับแบบหลานลูกลิเดียคือเขาซื้อของมาให้น้องคินแบบอะไร spoil คือนางน่ารักคือนางมีหลานเยอะมากนะ
spoil เหรอ อ่ะใช่ใช่เออ
โอ้ เออนางโอเคใส่เป้นางซื้อของขวัญมาให้ใช่
แล้วเรามีการเบรกไหมว่าเดี๋ยวถ้าเปย์อย่างเงี้ยเดี๋ยวหลานจะแบบว่า
ไม่เบรกค่ะซื้อเลยซื้อให้หลาน
อ๋อไม่ติดราคาด้วย
ไม่ค่ะอยากซื้อหลานซื้อเลยแม่จะได้ไม่ต้องซื้อ
ดูในหัวเรามีแผนตลอดเนอะ
แถมตลอดค่ะจอยๆค่ะ พูดไปเรื่อย
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ